โรงเรียนธนาคารออมสิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลร่อนทอง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เดิมชื่อว่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอนุเคราะห์ที่หก พิทักษ์ประชา ก่อตั้งโรงเรียนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เพื่อใช้เป็นที่เรียนของบุตรหลานตำรวจตระเวนชายแดนและลูกหลานราษฎร ในช่วงแรก ดำเนินการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีจ่าสิบตำรวจสมชายบุรณศิริ รักษาการในตำแหน่งผู้บังคับหมวด ดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรกของโรงเรียน จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล หรือสมเด็จย่า ได้ทรงเยี่ยมตำรวจตระเวนชายแดนและราษฎร พระองค์ทรงเห็นว่า อาคารเรียนทรุดโทรมและไม่เพียงพอกับจำนวนนักเรียน จึงได้พระราชทานเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท โดยทางธนาคารออมสิน ถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศล ให้ก่อสร้างอาคารเรียนขึ้นใหม่ และทรงพระราชทานนามโรงเรียนว่า โรงเรียนธนาคารออมสิน และเสด็จพระราชดำเนินเปิดป้ายโรงเรียน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เหตุการณ์ในครั้งนั้น ยังความปลาบปลื้มและซาบซึ้งมาสู่ประสบนิกร ในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จย่า ที่พระองค์ทรงประทานโอกาสทางการศึกษา แก่ลูกหลานชาวบางสะพานมาตราบจนทุกวันนี้ ปัจจุบันโรงเรียนธนาคารออมสิน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักเรียนรวม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง คน ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวนหนึ่งคน รองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวนสองคน ข้าราชการครูจำนวนห้าสิบห้าคน พนักงานราชการจำนวนสองคน ครูอัตราจ้างจำนวนเจ็ดคน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวนหนึ่งคน พี่เลี้ยงจำนวนหนึ่งคน และนักการภารโรงจำนวนหนึ่งคน มีนายเฉลิมเกียรติแย้มพาย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เราทุกคนทราบดีว่า สังคมไทยในปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบถึงคุณภาพชีวิตของนักเรียน นักเรียนบางคนมาจากครอบครัวที่ยากจน ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเรียน บางคนมาจากครอบครัวที่หย่าร้าง แตกแยก หรือบิดามารดาเสียชีวิต ทำให้นักเรียนขาดความรัก ความอบอุ่น ขาดการดูแลเอาใจใส่จากครอบครัว ซึ่งหากนักเรียนกลุ่มนี้ไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างเหมาะสม นักเรียนคงต้องอยู่ในวังวนของปัญหาความยากจน ปัญหายาเสพติด ปัญหาอาชญากรรม และปัญหาสังคมอื่นๆอีกมากมาย โรงเรียนธนาคารออมสิน ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหานักเรียน และมีความมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระปณิธานของสมเด็จย่า ในการให้โอกาสทางการศึกษาแก่นักเรียนทุกคน จึงได้จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้การดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน เป็นไปอย่างมีระบบ มีประสิทธิภาพ และให้โรงเรียน ผู้ปกครอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงชุมชน มีการทำงานร่วมกันในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งทางโรงเรียนธนาคารออมสิน ได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสามด้าน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านปัจจัย โรงเรียนธนาคารออมสิน มีผู้บริหารที่เป็นผู้นำในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีคณะครูที่มีเจตคติที่ดี และมีความสามารถในการดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยให้ผู้ปกครอง ชุมชน นักเรียน และหน่วยงานต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมอย่างจริงจัง สอง ด้านกระบวนการ โรงเรียนธนาคารออมสิน ได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นให้ครูรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการจำแนกคัดกรองผู้เรียน มีการป้องกัน ช่วยเหลือ และแก้ปัญหาของนักเรียนอย่างเหมาะสม ให้การแนะแนวทางการเรียน การดำเนินชีวิตแก่ผู้เรียน รวมทั้งส่งเสริมความสามารถผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจ สาม ด้านคุณภาพนักเรียน โรงเรียนธนาคารออมสิน ได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักตนเองและพึ่งตนเองได้ นักเรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขลักษณะนิสัยที่ดี มีทักษะในการป้องกันอันตราย และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ มีความรักและเห็นคุณค่าในตนเอง มีทักษะในการแก้ไขปัญหาต่างๆ มีเจตคติที่ดี และมีทักษะในการประกอบอาชีพอย่างสุจริต เพื่อเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว โรงเรียน ชุมชน และสังคม จากผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ผ่านมา กิจกรรมที่ถือว่าประสบความสำเร็จ เป็น Best Practice ด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนธนาคารออมสิน คือกิจกรรมครอบครัวอุปถัมภ์ ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีจุดประสงค์เพื่อให้การช่วยเหลือนักเรียนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา ให้ได้มีโอกาสทางการศึกษาทัดเทียมกับผู้อื่น โดยให้คณะครูของโรงเรียนที่มีความสมัครใจอุปการะดูแลนักเรียนที่ขาดโอกาสทางการศึกษา รวมทั้งทางโรงเรียนได้เข้าไปช่วยเหลือในการให้ทุนการศึกษา การให้สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการเรียนและการดำรงชีวิต ผลการดำเนินกิจกรรมครอบครัวอุปถัมภ์นี้ ได้ทำให้นักเรียนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีโอกาสทางการศึกษามากขึ้น จากวันแรกถึงวันนี้ โรงเรียนธนาคารออมสิน ยังคงเป็นร่มไทรต้นใหญ่ เป็นที่พึ่งทางการศึกษา ให้แก่เด็กและเยาวชนชาวบางสะพาน คณะผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรของโรงเรียนทุกคน ยังคงยึดมั่นในพระปณิธานของสมเด็จย่า ที่จะมุ่งให้โอกาสทางการศึกษาแก่ทุกคน เราทุกคนมีความตั้งใจที่จะสืบสานพระปณิธานนี้ เพื่อสร้างคนดี คนเก่ง และมีความสุข เพื่อกลับมาเป็นกำลังสำคัญ ในการพัฒนาท้องถิ่น และชุมชนบางสะพานต่อไป